แล้วมันได้อะไรบ้างออกมาบ้าง ประมาณไม่นะใช่ไหมเจ้ามอไซค์ขี่มาแล้ว พวกไอ้ต้นไปไหนหมดเอาไปมันไปไหนมาเนี่ย หลังไม่รู้เนาะ โอ้ยน้อง เฮ้ยอันนี้เหรอ ของทุเรียน
เอาออกไปไปที่ว่ามี
ฮัลโหล
ที่รู้มันมาไฟมันลุกแล้วเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากตรงไหนแล้วมาเราก็เป็นห่วงไอ้รถคันนี้ว่าไฟมันไหม้อยู่ตรงนี้ไอ้รถคันนี้ก็หากุญแจไม่เจอ
เออ เออ เออ
พอดีว่าน้ำมันขังตรงช่วงเนี้ยก็พากันช่วยเอากระแป๋งมาตักน้ำสาด
เออ
รอบรถไว้ก่อนฝั่งนี้ให้มัน
ไม่ให้ลาม
ให้มันเย็นก่อนใช่ไม่ให้มันลามมาฝั่งนี้
อืม ครับ
ครับเบื้องต้นเรารู้แค่นี้แหละเพราะไอ้ไอ้ต้นเพลิงเราไม่รู้มันมาจากไหน แต่เราทำได้คือว่าไอ้รถคันนี้มันใกล้ไฟมากที่สุด เราพยายาม
เออ
save เพราะว่าไอ้พวกนี้มันมีทั้งน้ำมันทั้งยางทั้งอะไร
เออ
ก็ตักน้ำมาราดมันก่อนให้มันเย็นไว้ก่อนไล่ฝั่งนี้ไฟลุกก็ช่วยกัน
เออ
สิบกว่าคนน่ะตักน้ำตรงนี้แหละน้ำที่มันขังนี่แหละช่วยกันราดดับไฟไปก่อน
อืมครับ
ครับเบื้องต้น
ตรงนี้มันมีกี่หลังครับมี
ตรงนี้ผมผมมันเป็นบ้านพักคนงานของของน้าเขาแหละบ้านพักคนงานขับรถแหละแต่ผมไม่รู้ว่ามันมีกี่หลังแต่มันจะติดกันติดกันหมดเลยติดเหมือนอย่างนี้แหละเขาจะปลูก
ตรงนี้มันเป็นอะไร เออ ครับ อืม อืม
หลังติดกันติดกันแล้วก็แบ่งห้องกัน
ครับช่วงเวลาเกิดเหตุมีคนอยู่ไหมฮะ
ผมไม่ทราบนะเวลาเกิดเหตุแต่ว่ามันเกิดตอนไหนแต่ที่ผมลงมานะน่าจะสักประมาณสักหก หกโมงครึ่งได้อะ
เออมีคนอยู่ไหม
มีคนอยู่ตอนผมมามันคนเขาเริ่มมาเยอะแล้ว
อ๋อแต่คนพักไม่อยู่
ใช่ใช่คนพักผมไม่รู้เขาอยู่ไหน
อ๋อ
ก็เห็นแม่ยายขึ้นไปบอกว่าไฟไหม้บ้านน้าเขาก็รีบลงมาแล้วมันอยู่ใกล้
อืมครับ
รีบมาช่วยดูก่อนว่าอะไรมันขวางหรือเปล่า
ครับ
แต่ที่เราเห็นเราเป็นห่วงไอ้คันนี้ไงถ้าไอ้คันนี้ไฟไหม้แล้วมันจะไม่จบ
อืม
ประมาณนั้นแหละครับพี่
ครับ
ที่เห็นกัน